แทะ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 รักน้อยหน่อยแต่ให้นานหน่อยนะ อย่าด่วนลานึกว่าเห็นใจ รักฉันแล้วอย่าไปรักใคร ใจและกายให้ฉันคนเดียวอืมสวัสดีครับ อ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ มาในซิงเกิลใหม่ รักน้อยๆแต่ขอให้นานครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับอ๊อฟสำหรับซิงเกิลเพลงนี้ครับผมหายไปหนึ่งปีเนาะ
ครับ ราวๆนั้นครับผมหนึ่งปีจากที่คราวที่แล้วเนี่ยก็ได้ออกซิงเกิลหนึ่งเหมือนกันเป็นเพลงช้านะครับ
ครับผม
เพลงช้าอกหักสไตล์แบบเศร้าๆนะฮะชื่อว่าแค่ไลค์ก็ใจอ่อน ครั้งนี้ก็เหมือนกับกลับมาทวงถามความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งครับ กับเพลงลูกทุ่งดั้งเดิมเพลงนี้ฮะที่มีที่มีดนตรีแบบเป็นลูกทุ่งโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกครับ
ครับผมใครเป็นคนแต่งใครเป็นอะไรยังไงบ้างครับผมอ๊อฟ
คนแต่งนี่ก็คือเป็นอาจารย์พิเศษแสงเพชรนะฮะ เจ้าของบทเพลงดังที่มีชื่อว่าขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ครับ
อืมครับผมเพลงนี้มันมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างครับผม
รักน้อยๆแต่ขอให้นานนะครับ ก็จะอ้อนสมชื่อนะครับ ภายในเพลงนี้ก็จะขึ้นมาด้วยการอ้อนสาวนะครับ ที่เป็นแบบอ้อนไปอ้อนมาเกี่ยวกับว่ารักฉันคนเดียวได้ไหม อย่าไปไหน อย่าหนีไปไหนเลย ถือซะว่าเห็นใจกันเถอะ เพราะว่าผมเนี่ยมันรักเดียวใจเดียวอะไรแบบเนี้ย ในสไตล์ในคอนเซปต์ที่ว่าไม่ต้องรักเยอะหรอก แต่ขอให้รักไปนานๆครับ
อืมครับผมการกลับมาครั้งนี้ของอ๊อฟนะครับได้ข่าวว่าเอ่อทำเองทั้งหมดเลยสำหรับซิงเกิลชุดนี้
ครับ
ครับผมช่วยเล่านิดนึงอ่า
การกลับมาครั้งนี้ทำเองทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ทำแค่ตัวคนเดียวเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
ก็มีการแบบไปดึงเพื่อน ไปดึงพี่ๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านอยู่แล้ว เช่นเรื่องหนัง เรื่องภาพยนตร์ที่จะทำ MV ให้เราก็คือพี่มานิตสนับแน่นนะครับ หรือจะเป็น choreograph เก่งๆ อย่าง อย่างเรื่องการแจ๊ส เรื่อง dance เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณฝอยฮะ ทีม ทีมงานคุณฝอย แล้วก็มี พี อาร์ ด้วย พี่ยุ้ย ก็คือคนรู้จักของเราทั้งหมดนะครับ หลายๆ หลายๆท่านนะครับผม ก็จะมารวมตัวกันใน ในโปรเจกต์นี้แหละ เพื่อที่จะมาช่วยอ๊อฟทำ แต่ถามว่าทุกอย่างเราก็เป็น เป็นคำตอบหมดเลยนะครับ ว่าจะเอาจะเลือกอะไร ก็สนุกดีครับในการที่แบบเราได้ไปคัดสรรทั้งนักแสดงนะครับใน MV หรือว่าจะไป เอ่อ นั่งรถนั่งเรือลงกันไปดูแบบสถานที่ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ รายละเอียดพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะซูมให้ดูชัดๆ <laughs> อันเนี้ย อย่างอื่นนะครับที่แบบเป็นผลงานในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว อาจจะดูแบบไม่รู้นะครับว่ามันอันนี้เหรอคืองานทำเองหรือ handmade ผมก็เลยต้องทำให้ออกมาเป็นรูปแบบ ซีดีนี่แหละครับ ไม่มีที่ไหนทำแล้วเขียนว่า not for sale ฮะ เนี่ยงาน handmade ทำเองทุกอย่างครับ เดินตลาดหาซื้อนู่นซื้อนี่มา ก็เลยเป็นหนึ่งในความภูมิใจครับ ที่ได้เรียนรู้กับการผลิตผลงานขึ้นมาเอง
อืมครับผมอ่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้อ๊อฟฝากนิดนึงกันครับสำหรับ
ครับ
ซิงเกิลเพลงนี้
อ๋อสุดท้ายแล้วเหรอครับรักน้อยหน่อยแต่ให้นานหน่อยนะ
อ่า
โอเค ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เอ่อก็เป็นศิลปินอิสระหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานใหม่ออกมาแล้ว สามารถที่จะไปดูกันได้นะครับ ในมือถือนะครับ เข้าไปที่ youtube ได้เลยนี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไปดูและ search คำว่ารักน้อยๆแต่ขอให้นานนะฮะ มีขึ้นตัวเขียวๆมาแบบนี้แหละฮะ อ๊อฟ ศุภณัฐเข้าไปดูเลย อย่าลืมนะครับ ไปดูไปแชร์ ไปกดไลค์กันให้ด้วย แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ ที่ดอกจันสี่เก้าหกแปดสามแปด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่มีซิงเกิลนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีอีกเพลงหนึ่งตามมาด้วย อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างงามครับที่ได้รับเกียรตินะครับ จากคุณครูศิลปินแห่งชาตินะครับ อาจารย์ชลธีธารทอง ได้แต่งบทเพลงนี้มาให้อ๊อฟด้วย กับเพลงฝากใจไว้ด้วยในโอกาสถัดไป แล้วก็จากนั้นก็จะมีเพลงอีกสิบเพลงมาในรูปแบบอัลบั้มครับ ชื่อนี้แหละครับ รักน้อยๆแต่ขอให้นานครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ